พี่น้องครับมันเกิดอีหยังขึ้นกับกลุ่มบ้านฮัก
บ้านฮักกลุ่ม
มันมีประเด็นข้อสงสัยขึ้นมาเท่ากับบ่ฮู้หรอกจริงๆเราก็อยู่ในบ้านฮักนะแต่เราก็ไม่ค่อยได้เข้าไปเราก็เลยไม่รู้ว่ามีประเด็นแบบนี้ด้วยหรือแต่ล่าสุดเห็นทางแม่หน่อย
อืม อ่า
เดี๋ยวออกมาโพสเราไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันหรือเปล่าเราขออนุญาตไม่โยงนะครับประเด็นที่แม่หน่อยโพสล่าสุดคือประเด็นเหมือนลูกสาวโดนบูลลี่
ค่ะ ไม่โยง โดบูลี่อืม
น้องอุ๋งอิ๋งโดนบูลลี่เรื่องอากาศเอาว่าครบไม่ครบ 32เอ่ยอะไรเอ่ย
เออไม่ครบสองเรื่องมือเรื่องอะไรนั่นแหละอืม
แม่หน่อยก็ออกมาบอกว่าใครแม่นเลือกเกิดได้ทุกคนก็อยากเลือกเกิดแบบ
ใช่ เกิดมางามอืม
32 อยากเลือกเกิดมางามสวยสมบูรณ์แบบทุกประการบุ้ยผู้ใดอยากเกิดแบบนี้ใช่ไหมอะไรกะแม่หน่อยก็บอกว่าต่อให้น้องเป็นแบบนี้น้องก็บ่เคยไปได้สร้างความเดือดร้อนให้ไผบ่แม่นบ่แล้วเป็นหยังคือยังเอามาเว้าอยู่ไม่จบไม่สิ้นทำไมต้องเอามาบูลลี่กัน
แมน แมน แมนค่ะ ไป แม นแมน แม น บูลลี่กันอืม
เอามาเอา ปมด้อยหรือจุดด้อยเอามาพูดกันอยู่อย่างนี้ไม่จบแล้วที่นี่นะครับล่าสุดเราเห็นแม่หน่อยโพสเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนบูลลี่หรือคนต้นเรื่องพูดขึ้นมา
อืมอืม อ่าแต่ว่า
แต่ที่นี่มาได้ฟังในรายการอยากคุยอยากเคลียร์ของทางบอโจกับเซียนนท์และก็พอหยุดได้ออกมาเว้ากันเขาก็ได้หูแล้วอ๋ออาจจะเกิดมาจากกลุ่มบ้านฮัก
ในรายการ ค่ะ เสียนนท์กับพ่อยุทธ ค่ะ ในกลุ่ม
กลุ่มบ้านฮักขออนุญาตนะครับ
อ่า ในกลุ่มบ้านฮักน้องแพง
กลุ่มบ้านฮักของน้องฮักแพงหรือเปล่าแต่เขาก็บ่เห็นนะ
ใช่ บอแต่ว่าเราเห็นบอโจกับเสียนนท์กับพยุทธเพิ่นได้ออกมาชี้แจงในเรื่องกลุ่มบ้านฮักนี่ว่ามีใครดูแลในกลุ่มนั้นบ้างเป็นยังไงบ้างสินะคือปล่อยให้เขาออกมาเว้าให้จังซี่อืม
พอหยุด อืม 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 แล้วกลุ่มบ้านฮักกลุ่มนี้ผมขออนุญาตเนาะว่าบอโจเป็นคนสร้างขึ้นมาแต่บอโจก็ได้อธิบายแล้วล่ะว่าเพิ่นก็บ่ได้เข้าไปเช็คตลอดเวลามันก็จะมีแอดมินเขาดูแลอยู่ของเขา
อืม อ่า ค่ะมันมีหลายกลุ่มเนาะ
แอดมินเขาดูแลอยู่แล้วบอโจกับเพิ่นก็มีงานมีให้คิดหลายอย่างเพิ่นก็เลยบ่ได้เข้าไปเช็คแต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมีคนถามเขามาแบบนี้เพิ่นก็จะขอชี้แจงขอตอบในประเด็นนี้สาวกู
แมน ค่ะ แจง เปิดเปิดเบิ่ง
เปิดให้เพิ่นฟังเนี่ยเนาะ
พูดทำเรื่องทางธุรกิจ
อันนี้คลิปจาก
ส่วนพี่น้องอยากรู้เรื่องไหนส่วนมากที่พี่น้องถามมาผมฟันตรงตอบตรงเลยมื้อนี้
เอาอันนี้ ละกูเปิดเลย คลิปนี้คือคลิปจากทางช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขออนุญาตคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ส่วนที่ถามพี่น้องถามมาคือเรื่องบ้านฮัก ของน้องฮักแพง ว่ามีการบูลลี่ลูกสาวเรื่องมือ
ขอนี่เลยไปละประเด็นได้ละ
อยากฟังเรื่องนี้มันบ่ ถามพี่น้องถามมาคือเรื่องบ้านฮัก ของน้องฮักแพง
อืม
ครับ
ว่ามีการบูลลี่ลูกสาวเรื่องมือ อยากฟังเรื่องนี้มันบ่ เราพอจัวกับพอทนที่อยู่ในบ้านฮักตอบดูประเด็นนี้
อืม
เดี๋ยวในส่วนเรื่องนี้
คนนั้น
ในส่วนเรื่องนี้ก็คือศิลปินหลายๆคนที่หลังๆมาเนี่ย คือองค์กรเป็นคนเปิดให้ ครับมันไม่ใช่เฉพาะ ฮักแพงไม่ใช่เฉพาะองค์หญิง
ครับ
มันมีเบิร์ดฮอตพี่แม่นมานีวัน
อืม อืม
อ๋อมแอมผู้นั่นผู้นี้
จับเรื่องจบ
ต้องดู
อืม
มันมีกัน หลายๆคนนะครับที่ว่าผมว่าหลังๆมาใครจะเปิดบ้านฮักคือให้มาเพราะว่าแต่ก่อนแต่กี้มันก็เคยมีปัญหาเหมือนกันว่าบ้านฮักผู้นั้นเป็นจังสัน มาทะเลาะกันแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นไม่ถึงว่าก็คืออยากปัญหา มันที่แตกต่างกันไปเนี่ยปัญหาของปัญหาตะกี้ก่อนโควิดเนี่ยก็คือศิลปิน บ้านฮักผู้ใดก็อยากดันผู้นั้นอยากดันผู้นี้จนคู่ฝึกนี่เอิ้นมาประชุมกันจนคู่ฝึกนี่ตกเคาะ
มีเรื่องทะเลาะกันในบ้านฮัก
จนคู่ฝึกนี่จะปวดหัว ผู้บริหารนี่จนปวดหัว ผู้ใดก็อยากดัน FC ผู้ใดก็อยากดันศิลปินผู้นั้นอยากดันศิลปินผู้นี้วันนี้ผู้ปวดหัวเป็นคู่ฝึกวันนี้ คู่ฝึกก็จนเอิ้นมาประชุมกัน บัดนี้ผมก็เลยมามีข้อว่า ถ้างั้นศิลปินทุกคนหลังๆมาเนี่ยคือ หัวหน้าเป็นผู้เปิดให้ แล้วก็ทีมงานก็คือเสียให้ทีมผู้บริหารหรือบางคนเนี่ยทีมแอดมินเนี่ยคือเขาไปดูแลเขาไปเมืองแย่งน้ำเนาะ
อืมอืม
เข้าไปเมืองแย่งน้ำ บัดนี้ยกตัวอย่างเช่นบ้านฮัก องค์หญิงเนี่ย ก็จะมีแอดมินดูแลหรือบ้านฮักไม่ได้ก็ตามแต่แหละครับแต่ว่าคือมีผมเป็นที่ยั่งเนี่ยแต่ว่าผมนี่เข้าไปอยู่แล้วนี่คือเข้าไปเนี่ยเขาเป็น ตัวที่ว่าพออยู่นี่เด้อทุกคนเด้อพออยู่นี่แต่ผมไม่ได้ไปเล่น
อืม
อืม
ผมไม่ได้เข้าไปเล่นเด้ครับ
มีบ้านฮักอยู่แต่ว่ายอมรับว่าบ่ได้เข้าไปเบิ่งจักเที่ย
มีบ้านฮักอยู่
นี่แหละที่ประเด็นที่พี่น้องถามมา
เมียน ฟังไปเรื่อยคือมีบ้านฮักนะครับแต่ว่าผมนี่เป็นพูดแล้วก็ผมไม่ได้บอกตั้งเมื่อแรกว่า
มันเขาไปเบิ่ง
พอผมสิไม่ได้เข้าไปพูดว่าอย่างเด้อ
อืม
แต่ว่าคือพอเขาไปว่าคือถ้ามาเป็นขององค์กร
นี่อย่างกัน
เป็นองค์กรเป็นคนเปิดให้
ครับ
ครับแต่ว่าในส่วนตัวโพสตัวกรองนี่มันก็มีหลายๆคนแต่ละแอดมินของแต่ละห้องแล้วผมถามกันว่าแต่ละ
ครับ
อันนี้แต่ละ ของบ้านฮักนี่ผมยอมรับว่า เอาตรงๆคือแทบจะไม่ได้เข้าไปเมืองเลยเพราะว่าแต่ละวันผมคิดคอนเทนต์คิดงาน
ครับ
โอ้โหมันเยอะมาก แต่ถ้ามันเกิดการผิดพลาดอะไรในส่วนของมันอาจจะไม่หลุดบ่หลุดขึ้นมาในอาชีพ บ้านฮัก นะครับ ของผู้ใดอาจจะหลุดขึ้นมาแล้วก็ว่าให้กันกระทบกระทั่งกันกระทบกระแทกกัน
อืม
นะครับอาจจะหลุดมาแล้ว มันหลุดเข้ามาแล้วคือด้วยของเขานี่นะครับ แล้วมันก็มีแอดมินหลายคน นะครับยกตัวอย่างเช่นบ้านฮักเราฮักแพงบ่ นะครับหรือ
มีผู้ใดแน่ บ้านฮักฮักแพงเนาะกับเพลง
ไม่สามก้อนสามก้อน
เอายกตัวอย่างนี้เดี๋ยว เอายกตัวอย่างเช่นบ้านฮักฮักแพงก็จะมีนะครับคนที่ดูแล นะครับ บัดนี้ผมถามบอกตรงๆเลยครับ ผมเป็นคนทำงานผมเป็นคนคิดงาน นะครับ หน่อยนักหน่อยนะที่ผมที่ได้เข้าไปซองนี่ครับแทบจะไม่ได้เข้าไปซองนี่อันนี้บอกตรงๆเลยเพราะว่าผมคิดว่ามันอาจจะปกติจังสินะ ถ้ามันหลุดขึ้นมาแล้วผมก็ยอมรับว่า ผมไม่ได้เข้าไปตรงนี้นะครับ
เอาเป็นว่าเรื่องที่ผ่านมากะขอโทษพี่น้องแล้วกันที่ปล่อยปละละเลยเอาที่ดีกว่า
แล้วก็ตอนนี้คือเราก็แก้ไขในส่วนของที่มันผิดพลาด
เอาบัดที่นี่ที่ดูแลที่ควบคุมผู้อนุมัติ
ยกตัวอย่างเช่นบ้านน้องฮักแพงเลยตอนนี้ก็คือใส่แม่บีเป็นผู้
เป็นผู้เบิ้งอยู่
แม่นเดี๋ยวให้น้องบีเข้าไปเบิ้ง
ดูแล ครับ
อันใดที่บ่ถูกต้องบ่ชอบมาพากล
มีคอมเมนต์
ที่บ่ปล่อยลงไป
มีแชร์กันอยู่ในกลุ่ม
จะคัดกรองคัด
สันวามี
อืม
กรอง
มีการตอบโต้
ครับ
จะเข้าไปเบิ่งแย้งแบบที่นี่
แม่บีซอบีจะเป็นคนคัดกรอง
ก็คือแอดมินแหละครับเอาให้แอดมินคือยกตัวอย่างว่าคือให้แอดมินบี
ครับ
อืม
ดูแล
ครับ
ปล่อยโพส
ครับ
อืม
ต่อไปนี้
ครับ เราจะถามผมกัน มันก็เลยกลายเป็นผมผิดผมผิดผมผิด เอาสำหรับผมผิดไอ้ผมยอมรับผิดซะสำหรับผมผิด
พี่น้องผู้บ่เข้าใจกับบ่เข้าใจที่เขา
การเรื่องที่แล้วก็โยงใส่ผมคือกัน
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่แหละ
อืม
ครับต้องมาหาผมอีกแล้ว
อ่ะเอาตรงนี้ก่อนเนาะ
อืมประมาณนี้
อ่ะ
อ่ะก็คือว่าอ่า
ขอบคุณก่อนขอบคุณคลิปนะครับ
อ่าขอบคุณคลิปจากสาวน้อยแพงค่ะ
ขอบพระคุณคลิปจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ เอามาบอกถึงประเด็นที่มีคนถามเขามาว่า
เออ
กรณีที่บ้านฮักของน้องฮักแพงที่มาบูลลี่น้องอุ๋งอิงในเรื่องนี้เนาะ
อืม บูลลี่อ๋อเอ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 อ
เป็นจังไดบอโจก็ได้ออกมาอธิบายนะครับว่า
ค่ะ
บอโจในองค์กรเป็นคนสร้างบ้านฮักนี้ขึ้นมาก็จริงแต่บอโจเพิ่นบ่ได้มีเวลาเข้าไปเช็ค
ค่ะ
ว่าในความเคลื่อนไหวของในกลุ่มมันเป็นจังได
อืม เพิ่นสร้างให
อืม้
มีแอดมินดูแลต่างหากแอดมินก็หลายคนแต่ว่าบ่รู้ว่ามันจะปล่อยอนุมัติโพสต์ที่แบบมาบุลลีกันได้จั่งใดเพิ่นก็บ่รู้
อืม ครับ อืม อืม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  อืม
แต่ว่าความผิดมันก็เลยมาหาเพิ่นอีกอืม
นี่ล่ะแล้ว ทางบอสโจทางผู้บริหารเพิ่นก็เลยว่าน้อมรับผิดกับขอโทษ
ค่ะนอนรับผิดแม่น
ที่ปล่อยปละละเลยตรงนี้ไปแล้วก็ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต่อไปนี้ก็คือจะให้
ค่ะ
JB ซอบีเนาะ
โชคดีอืม
แฟนของเซียนนท์นี่มาดูแลมาเป็นแอดมินมาคอยควบคุมดูแลโพสต์การอนุมัติโพสต์การคัดกรองคอมเมนต์ทั้งหมด
ดูแล ค่ะ ค่ะ
แม่บีสิมาค้นมาดูแลเรื่องตรงนี้
แม่นค่ะ
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ในอะไรอีกในอนาคตต้องควบคุมกันไป
อะไรอีก แม่น
แล้วขออธิบายหนึ่งนะครับว่ากรณีบ้านฮักตรงนี้อยากขออธิบายว่าอาจจะเป็นแฟนคลับ
อืม
ที่เป็นคนที่มา
ที่ปั่นที่
ปั่นมาคอมเมนต์มาโพสต์อะไรในบ้านฮักแต่บ่ได้เกี่ยวกับศิลปินเพิ่นนะครับ
เออ บ่ได้เกี่ยวศิลปินเพิ่นก็
อืม
ยังถูกกันดียังดีกันดีค่ะพี่น้องยังฮักกันดีส่ำว่าอืม
อืม อืม แม่น ก็คือน้องฮักแพงนี่ก็เป็น
แม่นเป็น
ศิลปินที่เขามาใหม่แล้วก็จะไปอยู่ในลำเพลิน
ใช่
โชว์
โชว์วงสองสาวน้อยสองอืม
คือสาวน้อยวงสอง แล้วน้องฮักแพงกับมี่พี่อุ๋งอิงเป็นไอดอล
ไอดอลอยู่แล
ก็คือฮักพี่อุ๋งอิง
้วก็แม่น
เชิดชูอุ๋งอิงเป็นไอดอลเพราะฉะนั้นแล้วศิลปินเพิ่นบ่ได้มีอหย่างกันเพียงแต่ว่า
ใช่ ใช่
กลุ่มบ้านฮักเราไม่รู้หรอกว่าในกลุ่มอ่ะจะมีคนหวังดี 100% ไหมจะมีใครบ้างใช่ไหมสาวกุ๊กเนาะ
เออว่ามีใครบ้างเออใช่ ใช่
อืม
จะเป็นบ้านฮักจะเป็นคนที่ฮักกันจริงๆคือว่าบ่จั่งซี้นะเราก็บ่รู้
อืม อืม อืมถามว่าเหตุจังซี่ก็อาจสิบ่หวังดีกับศิลปินทั้งใดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เลยสิมาอยู่ให้ศิลปินเพิ่นทะเลาะกันบ่หรือว่าอิหยังบ่แม่นบ่
อ่า อืม แม่น ทะเลาะกันประมาณนั้นแม่นแม่น
ต่อไปนี้นะครับก็
อืม
นี่แหละให้แม่บีเขามาดูแลเลยบ่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
อืม ใช่ อ่า
เข้าใจนะครับเข้าใจทั้งผู้บริหาร
เข้าใจผู้บริหารเลยแหละเป็นเหตุการณ์แบบนี้
กับว่ามัน ก็
อืม
คือว่าน่ะล่ะสาวกูพอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาคนก็สิเร่งไปหาผู้บริหารเลยว่าเอ๊ะคือปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้น
อืม แม น แมน
ผู้บริหารมันก็บ่ได้นิ่งนอนใจนะครับเพิ่นก็ได้จัดการนี่แล้ว
แม่เพิ่นก็ออกมาจัดการมาชี้แจงแล้วก็เพิ่นก็สิแบบว่าพยายามแบบปรับปรุงระบบเหมือนว่าคนดูแลในกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ของบ้านฮักในศิลปินในวงทุกๆกลุ่มเพิ่นก็สิจัดการให้ดีเพราะว่าเพิ่นเป็นคนสร้างขึ้นมาจั่งซี้นะเพิ่นก็สิพยายามแบบว่ารอบคอบกว่าเดิมจั่งซี้เนาะอืม
ทุกๆกลุ่ม แม่น เอาจังซี่ซะพี่น้อง ขออธิบายว่าเฮาในฐานะแฟนคลับของหมอลำเฮาอยู่ในกลุ่มบ้านฮักของเพิ่น
ค่ะ
เข้าไปอยู่ในกลุ่มบ้านฮักของศิลปินแต่ละคนแล้วเฮาสนับสนุนศิลปินของเฮาดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
และไม่อยากให้ไปพาดพิงถึงศิลปินคนอื่นและบ่อยากให้การเอาการบูลลี่เขามา
แม่น เอา เรื่องดีๆดีกว่าเนาะ
สนับสนุนดีกว่า
มาพูด มาพูดดีกว่าเนาะ
ฮักไผสอบไผผลักดันคนนั้นเข้าไปเลย
ถ้าใคร พักแต่คนนั้นผ่านไปในกลุ่มเลยอืม
ผลักดันเชียร์แชร์ออกมาแชร์ผลงานของเขาจังสิดีกว่า
แม่น แม่นบ่าวโจ้เว้าถูก
แล้วก็บ่เป็นการให้อยากให้เอามา
มาเอาศิลปินคนนั้นมาเหยียด
ศิลปินคนอื่นมาเปรียบเทียบมาเหยียดมาด้อยค่าอิหยังกันบ่อยากให้เป็นจังซั่นแล้วศิลปินในองค์กรของเขาเขาฮักเขาแพงกัน
มาเปรียบเทียบกันแม่น แม่น เขาฮักกันเขาสอนเพิ่นก็สอนลูกเต้าศิลปินในวงก็คือแบบว่าให้สามัคคีกันนั่นแหละค่ะพี่น้องอืม
แม่นครับ เลยขอย้ำนะครับเหมือนที่บอโจบอกมาตลอดศิลปินในวงไม่มีใครทะเลาะไม่มีใครอะไรกันเลยเพียงแต่ว่าอาจจะมีคนไม่หวังดีหรือว่าอะไรยังไงเข้ามาปั่นตรงนี้เนาะแล้วบอโจได้เห็นแล้วบ่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็จัดการแล้วในเรื่องตรงนี้เนาะ
อืม ใช่ อืม ค่ะ
ต่อไปในการอนุมัติโพสต์ก็ต้องระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่าก
ระวัง อ่า
ลุ่มบ้านฮักกลุ่มหยังสิเพิ่นสิมี
แอดมินอนุมัติแม่น
ให้อนุมัติเด้ไม่ใช่ว่าใครก็โพสต์ได้นะต้องรออนุมัตินะ
อืมอืมอ่ะโอเคเฮา
นี่แหละพี่น้องอ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ศิลปินทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำที่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่โดนบูลลี่
ค่ะ ค่ะ อิง เจอเหตุการณ์ แม่
และก็ขอย้ำนะครับเรื่องตรงนี้กับบ่ได้เกี่ยวกับน้องฮักแพงนะ
บ่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวอย่าไปโยงหาน้องนะคะขอความเป็นธรรมให้น้องด้วยเนาะเออ
แมนบอกก็อย่าไปว่าน้องนะ แล้วก็
อืม
ขอความอันนี้ให้น้องอุ๋งอิ๋งแน่กำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งแน่
เห็นใจ กำลังใจส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งด้วย
เราก็คิดว่ามันผ่านไปแล้วนะเรื่องมือเรื่องอะไรของน้องทำไมยังเอามาพูดกันอีกเนาะ
แมนเรื่องบูลลี่แมน อืม
โอเคครับพี่น้องครับอ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนนะครับสำหรับมื้อนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อืม ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ